สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ชิตากสิมาอัปเดตอ่า อ่า เฮ็ดสวนเนาะค่ะเนาะก็ได้หอบ ล้อมรั้วล้อมอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิเหลือแต่สิเอา ผักอีหยังมาปลูกเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตาหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะอาจารย์มาเบิ่ง สวนกล้วยแห้งแล้งเนาะค่ะเนาะ จะมีเครือกล้วยที่มีปีเนาะค่ะมีปีปีหนึ่งออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ชิตาสิมา ตัดปีมันออกไปเครือหนึ่งเนาะค่ะเครือกล้วย เครือหนึ่ง ตายตอนน้ำท่วมเนาะค่ะนอกน้ำเนาะค่ะนอกน้ำท่วม นอกน้ำท่วม โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นเสียใจหลาย หมาตายเนาะโดนคนใจร้ายเบียร์ตายเนาะ แพนด้าตายไปแล้ว ตายหมู่ หมู่บ้านเนาะค่ะตายหมู่บ้านย่ำแมลง ออกไปข้างนอกพอดีเนาะค่ะเนาะกลับมามาตายเนาะค่ะสามตัวแพนด้ากับอ่า ดำทมิฬแล้วก็ เจ้าตอเนาะค่ะเจ้าเจ้าตอยังหาศพบ่เจอเนาะค่ะเนาะเฮ้ยเจ้าเจ้าหนึ่งเนาะค่ะยังหาศพบ่เจอเนาะค่ะเนาะคนใจร้ายเนาะค่ะเนาะ เบียร์ตายแล้วตายแล้วแพนด้าเนาะค่ะเนาะโดนยาเบียร์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสงสารเขาโอ้ยห้องไห้เนาะพี่น้อง คนใจร้ายใจดำ อำมหิตพิษมนุษย์ บอกมากอะอยากสิห้องไห้เนาะแต่ห้องไห้เบิดคืนเนาะค่ะเนาะ สงสารเขาเนาะค่ะเนาะ สงสารมากอะ แพนด้าตายแล้วพี่น้องเอ้ยโดนยาเบียร์เลือด ออกปากออกจมูก คนใจร้าย กับดำทมิฬ เจ้าหนึ่งมาให้เห็นศพเลยจะไปตายข้างใด จักย่างไปตายข้างใดก็ไม่รู้ไม่เห็นศพเขาเลย หนึ่ง สงสารมากเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดจังใดก็ได้ยังสั่นเนาะค่ะ ขามาทำมาท่านยานมเลย รุ่นคาประจำเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่อ่ะ อ่ะ ชุดแพนด้าแพนด้าก็ตายแพนด้าเนี่ยก็ตายโดนว่างยาเนาะค่ะ โดนว่างยา ทางมันตกอ่ะเวรกรรมผู้ใดเห็นมันก็ได้รับกรรมของมันเองเนาะค่ะเนาะมนุษย์ใจร้ายใจดำเนาะพาได้ไม่ได้ทางหมาหน่อย ตายแล้วแพนด้า หมาตายสามตัวหมู่บ้าน อันนี้ก็เคี่ยกล้วยที่แม่ชิตาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ กะสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ น้ำเพิ่นกระท่วมเนาะค่ะเนาะ น้ำกระท่วม ฝนตกดูกล้วยก็บ่งามเนาะค่ะน้ำท่วม โอ้แม่ชิตาเสียใจหลายพี่น้องเอ้ย เรียกมาเนาะนี่ก็เครือนึงเนาะค่ะนะ เครือนี่ก็สิสุกแล้วเนาะค่ะนะสุกแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ตัด นี่ก็สิ ป้าอ้อยกับว่าสิมาถางเนาะค่ะว่าสิมาถาง ถาง ถางให้เพิ่นขึ้นใหม่เนาะค่ะ มีผู้ใดมากินเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ้อยมันหลายเนาะพี่น้องอ้อยมันหลาย มาถาง มันเป็นปลามีจิตามา มีจิตามันมีจิตาจะมาปลูกอ้อย ปลูกอ้อยถางเขาปลูกอ้อย สักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ว่างๆก่อน นี่มีจิตากับท่านได้ว่าง โอ้เสียใจน้ำมาค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ตูนเขา พันดาไหมขี้เล่นขนาด โดนบ้างยาตาย นี่ไงไม่ชิตาค่ะอันอ้อยไว้นะคะ ก็จะปลูกเนี่ย แถวนี้ หลายพี่น้องอ้อย มันไม่มีไผกินปลูกไว้ซื่อๆมันมีสร้างผ่านมาเนาะ ให้เพื่อนเอาไปกินเลย หลายอ้อยหั่นไว้ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา ค่ะหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะจ๊ะเนาะ อายุดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า